ส่องเครื่องบินขับไล่ในหนังเรื่อง Top Gun เพื่อนๆรู้ไหมว่า Top Gun เรื่องราวสุดเท่ของนักบินรบ ใช้เครื่องบินขับไล่รุ่นไหนกันบ้าง วันนี้จะพาไปดูกัน มาที่ภาคแรกกันก่อน เครื่องบินที่แก๊งพระเอกใช้ก็คือเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบสี่ Tomcat เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพเรือสหรัฐในยุค แปดสิบ ซึ่งตอนนั้นสตูดิโอเช่าเครื่องบินจากกองทัพเรือ โดยเสียค่าเชื้อเพลิงชั่วโมงละ เจ็ดพันแปดร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนเครื่องบินรบหลักของ TopGunMaverick คือ เอฟ สิบแปด Super Hornet เป็นเครื่องบินหลักของหน่วย Top Gun ใช้ฝึกและใช้ในภารกิจจริง และเป็นเครื่องบินรบที่ใช้ในปัจจุบันของกองทัพเรือ คู่กับเครื่องบินรบรุ่นใหม่กว่าอย่าง เอฟ สามสิบห้า ซึ่งในภาค สอง ก็มีการปรากฏตัวของ เอฟ สามสิบห้า เช่นเดียวกัน และถ้าใครสงสัยว่าทำไมภาค สอง ถึงไม่ได้ใช้เครื่องบินรุ่นใหม่กว่า ก็เพราะรัฐบาลสหรัฐไม่อนุญาตให้ถ่ายทำใกล้หรือใช้ เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า แบบเต็มรูปแบบ ด้วยเหตุผลด้านความลับและความปลอดภัย โดยภาค Maverick ต้องติดกล้อง GoPro และ IMAX หลายตัวใน cockpit จริงๆ กองทัพจึงอนุญาตเฉพาะ เอฟ สิบแปด Super Hornet ซึ่งมีข้อมูลเปิดเผยและใช้มานานแล้ว โดย Top Gun คือภาพยนตร์ที่ร่วมมือกับกองทัพเรือไม่ใช่กองทัพอากาศ เอฟ สิบแปด คือเครื่องบินหลักของกองทัพเรือ ส่วน เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า เป็นของกองทัพอากาศนั่นเอง